สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ realme 13 5G นะครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ realme นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาแกะกล่องชมตัวเครื่องและอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งเครื่องที่ผมได้มาพรีวิววันนี้นะครับจะเป็นเครื่องที่วางขายจริงเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคที่เขาแจ้งไว้บนกล่องกันหน่อยก็แล้วกันครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับรอบนี้ได้เป็นตัว Dimensity 6300 นะครับเป็นชิปเซ็ตที่รองรับสัญญาณ 5G นะครับชิปเซ็ตขนาดอยู่ที่ 6 นาโนเมตรนะถ้าเราไปเทียบกับตัวรุ่นก่อนอย่าง realme 12 5G เนี่ยตัวนั้นได้เป็นตัว Dimensity 6100 Plus นะครับก็แตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของหน้าจอนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ 120 Hz นะครับมี AI Eye Comfort Display มาให้ใช้งานด้วยนะครับก็คือช่วยถนอมสายตาได้ดีมากๆเลยแหละ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง 45 วัตต์เลยนะทีเด็ดก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะครับทุกคนรุ่นนี้กล้องหลักเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับมีระบบกันสั่น OIS มาให้ใช้งานด้วยนะ แต่ถ้าบอกว่าเราไปเทียบกับตัว realme 12 5G รุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวนั้นกล้องหลักความละเอียดดีกว่านะก็คือ 108 ล้านพิกเซลนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาแกะกล่องชมตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องเล็กกันหน่อยนะครับทุกคนว่ากล่องเล็กเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้าง เปิดกล่องออกมาเราจะเจอกับเข็มจิ้มซิมก่อนเลยครับ มีคู่มือการใช้งานและบัตรรับประกันสินค้านะ มีเคส TPU แบบใสมาให้ 1 ชิ้นนะครับ เคสเนี่ยเป็นแบบนิ่มนะ อันนี้คือดีมากเลยครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับทุกคนฝั่งนี้เป็น USB Type A นะ ซึ่งขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขากลมนะครับ มีมอกด้วยใช้งานได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับส่วนการจ่ายไฟเนี่ยรุ่นนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ ต่อมาจะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งพอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคน ซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี Dark Purple นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วผมว่าเนี่ยมันก็ออกเป็นคล้ายๆสีดำเนาะแต่ว่าชื่อสีเนี่ยมันจะเป็น Dark Purple นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าสีออกม่วงๆยังไงลวดลายกราฟิกนะครับที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยผมว่าคล้ายๆกับลายหินอ่อนนะทุกคนเห็นไหมคล้ายกับลายหินอ่อนเลยนะครับ เวลาจับ มันจะเป็นงานด้านนะทุกคน ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยทุกคนเห็นไหมนี่นะฮะเวลาจับไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับตัวเครื่องเนี่ยคงทนแข็งแรงมากเลยนะทุกคนนะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับมาตรฐานของเขาเนี่ย Armor Shield Protection เลยนะก็คือมาตรฐานเดียวกันกับที่กองทหารใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเครื่องตกกระแทกอะไรแบบเนี้ยทนทานอย่างแน่นอนในส่วนของโมดูลกล้องนะครับทุกคนเรามาดูกันหน่อยก็จะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับเป็นทรงวงกลมนะครับขนาดใหญ่เลยการดีไซน์เนี่ยโดยภาพรวมนะก็จะคล้ายๆเดิมนะครับกับตัว realme 12 5G นะครับในส่วนของแฟลชเนี่ยอยู่ด้านล่างเลยนะครับด้านในจะดีไซน์วงกลมเล็กเนี่ยมีทั้งหมด4วงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีกล้องที่ใช้งานจริงได้2ตัวนะครับกล้องหลักความละเอียดสูงสุดอยู่ที่50ล้านพิกเซลนะครับส่วนขอบของตัวเครื่องนี่เลยนะครับจะดีไซน์เป็นขอบด้านนะครับ ขอบเนี่ยค่อนข้างบางเลยทีเดียวทุกคนเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะตามมาด้วยไมค์สนทนานะครับตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยด้านบนของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับแล้วก็มีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาช่วยในเรื่องของงานวิดีโอด้วยนะซึ่งถาดใส่ซิมของรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับทุกคนก็คือคุณจะต้องเลือกเอาระหว่าง2ซิมนาโนหรือ1ซิม1เมมครับส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะโอเคครับตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Dot Display นะครับหรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับขอบของหน้าจอเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยนะไม่ดูหนาจนเกินไปนะครับ ไอคอนต่างๆประมาณนี้เลยทุกคนสีสันของหน้าจอก็ทำได้ดีตามเรทราคานะครับส่วนค่าความสว่างของหน้าจอนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเทสให้ดูหน่อยละกันนี่คือเปิดสุดนะครับถ้าเปิดสุดเนี่ยพีคสูงสุดอยู่ที่690 นิตนะครับอันนี้ผมแอบเสียดายเหมือนกันนะจริงๆก็คาดหวังว่าจะได้ 1,000 นิตขึ้นไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะเรามาดูกันที่ชนิดของหน้าจอกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ LCD นะครับทุกคนขนาดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.72 นิ้วมาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นะครับ สีสันของหน้าจอเนี่ยผมว่าสดใสใช้ได้เลยนะตอนแรกคิดว่าจอน่าจะมืดซะอีกนะครับ ถือว่าสว่างเลยนะ อัตราส่วนของหน้าจอนะครับ ถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อตัวเครื่องจะอยู่ที่ 91.4% นะครับ Refresh rate ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับ เราสามารถบังคับเปิดตลอดเวลาได้นะครับ หรือจะเลือก 60 เฮิรตซ์ก็ได้ หรือจะเลือกใช้ฟังก์ชันการสลับอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมจะเลือกมาที่ 120 เฮิรตซ์ตลอดเวลา มาลองไถฟีดข่าวกันหน่อยนะครับ ทุกคนว่า 120 เฮิรตซ์เป็นไงบ้างนะครับ ค่อนข้างไหลลื่นดีเลยนะ ทุกคนดูสิ แตะนิดเดียวนี่คือไหลปื๊ดเลยดูดิ เรารู้สึกได้เลยว่าทัชมันติดมือดีมาก เห็นไหม ส่วนการแบ่งหน้าจอนะครับ ก็ทำได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่ง 2 ส่วนเท่าๆกัน หรือจะทำเป็นหน้าต่างลอยเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ แต่เช่นที่ผมทำตอนนี้ก็จะเป็นการแบ่งแบบเท่าๆกันนะครับ ด้านบน Facebook ด้านล่างดู YouTube อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะย่อขยายหน้าต่างได้ด้วยครับผม เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ กล้องหน้าเนี่ยถือว่าได้มาดีเลยนะ ได้มาถึง 16 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งถ้าเผื่อว่าเป็นตัว realme 12 5G เนี่ยได้แค่ 8 ล้านพิกเซลนะ แต่ว่าตัวนี้ความละเอียดเพิ่มมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยได้มาใช้งาน 2 ตัวนะครับ กล้องหลักความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ถ้าเราไปเทียบกับ realme 12 5G เนี่ยตัวนั้นได้ 108 ล้านนะ ตัวนี้ก็drop ลงมาเยอะพอสมควรเลยครับ แต่ว่าข้อดีคือเขามีกันสั่น OIS มาให้ใช้งานนั่นเองนะครับ กล้องตัวที่2เนี่ยจะเป็นกล้อง mono นะครับ เรามาดูกันที่การถ่ายรูปกันหน่อยนะครับทุกคน ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือกล้องหน้าเนี่ยโหมดปกติแล้วก็โหมดหน้าชัดหลังเบลอสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ และรูปแบบของใบหน้าได้ครบทั้ง 2 โหมดเลยนะครับ อันนี้คือการถ่ายแบบ Portrait นะครับ เราซูมดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ การตัดขอบถือว่าทำได้ดีนะ อาจจะมีฟุ้งๆบ้างบริเวณขอบเส้นผมปลายเส้นผมอะไรแบบนี้นะครับ Beauty เกลี่ยได้เรียบเนียนนะครับ ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะ ไม่เนียนแบบว่าฟุ้งฟิ้งจนเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ ค่า Beauty เนี่ยผมปรับมาที่ 60% นะครับ รายละเอียดของพวกหนวดอะไรแบบนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนอยู่นะ รูปนี้เป็นการถ่ายแบบปกตินะครับ มาดูด้านนอกกันบ้างนะครับ การถ่ายแบบปกติได้ประมาณนี้เลยทุกคน รูปนี้เป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับมาดูทางฝั่งนี้กันบ้าง ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะ ค่อนข้างชัดเจนดีนะครับ แล้วก็ skin tone เนี่ยทำออกมาได้ดีเลย อาจจะไม่ได้ดูฟุ้งฟิ้งบ้องแบ้วอะไร แต่ก็ถือว่าเกลี่ยได้เรียบเนียนนะครับ รูปนี้เป็นการถ่ายอาหารนะครับทุกคนผมว่าถ่ายอาหารนี่คือดีมากนะครับรายละเอียดชัดเจนดีส่วนที่เป็นพวกเล็กๆอย่างเช่นเมล็ดพริกอะไรแบบเนี้ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะทุกคนดูดิสามารถซูมได้เยอะด้วยนะครับส่วนรูปนี้จะเป็นการถ่ายกุ้งนั่นเองนะครับนี่เลยกุ้งดองนะครับ พวกเม็ดงาอะไรแบบนี้คือเห็นได้ชัดมากนะซูมได้เยอะเลยทุกคนดูสิเห็นไหม อ้าวมาดูกันที่งานวิดีโอกันหน่อยนะครับทุกคน test มาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มกับความละเอียด 2K 30 frame rate นะครับจริงๆแล้วเนี่ยแสงค่อนข้างน้อยนะแต่วิดีโอถ่ายออกมาได้ชัดมากทุกคนสีสันค่อนข้างที่จะสดใสดีเลยทีเดียวนะครับไม่มืดด้วย มาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับชิปเซตเนี่ยได้เป็นตัว Dimensity 6300 นะครับถ้าเราไปเทียบกับตัวเก่าอย่างตัว realme 12 5G ที่ได้เป็นตัว Dimensity 6100 Plus เนี่ยก็ถือว่าแตกต่างกันไม่เยอะนะแต่ถ้าถามว่าตัวไหนมาแรงกว่าก็ต้องเป็นตัว 6300 เลยนะครับการ์ดจอเนี่ยได้เป็นตัว Mali G57 MC2 นะครับการ์ดจอก็ได้เหมือนกันกับตัว realme 12 5G นะครับเรามาดูกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับคะแนนรวมเนี่ยอยู่ที่ 453,790 คะแนนนะครับถ้าไปเทียบกับตัว 6100 Plus ในตัว realme 12 5G เนี่ยตัวนั้น AnTuTu ได้ไปอยู่ที่ 429,173 คะแนนนะครับก็ถือว่าแรงใกล้เคียงกันนะครับต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองมาลอง test เกมกันหน่อยนะครับ test พอเป็นน้ำจิ้มเนาะเกมที่ผม test จะเป็นเกม PUBG นะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมีแถบ GT Mode มาให้เราใช้งานด้วยนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาโหมดการทำงานเนี่ยแบบไหนนะครับมี3โหมดด้วยกันก็จะมีโหมดใช้พลังงานต่ำโหมดสมดุลนะครับและโหมด GT ผมจะเลือกมาที่โหมดนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีระบบเปลี่ยนเสียงด้วยนะทุกคน นี่เลยนะครับชอบแบบว่าเสียงต่ำหรือว่าเสียงสูงอะไรแบบนี้นะฮะเลือกได้มีตัวการ์ตูนมาให้เราเลือกเยอะเลยนะดูสิ ก็ไปลองใช้กันดูนะครับแล้วก็สามารถที่จะบล็อกพวกข้อความต่างๆบล็อกสายโทรเข้าอะไรแบบนี้ทุกคนก็สามารถตั้งค่าเองได้นะครับในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกของเกมนะครับมาดูกันหน่อยกราฟิกเนี่ยผมจะเล่นเป็นแบบลื่นไหลนะครับและในส่วนของ frame rate อยู่ที่ Ultra นะปรับสมดุลเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ Ultra นะครับ HD เนี่ยจะได้ที่ระดับสูงนะครับมา test gyroscope กันหน่อยนะครับทุกคน gyroscope ของรุ่นนี้คือดีเลยนะเป็นแบบ6แกนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหค่อนข้างลื่นเลยนะดูดิ ค่อนข้างที่จะเรียลไทม์เลยก็ว่าได้นะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด โอ้โห ใครชอบเล็งเป้าผ่านตัว gyroscope เนี่ยผมว่าจะต้องชอบอย่างแน่นอนอ่ะ ความลื่นไหลเป็นไงมาดูกันหน่อยนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ดูลื่นตามากเลยนะ ดูดิทุกคน เจอแล้วเจอแล้ว ตายยัง ตายแล้ว อยู่ไหนเนี่ย หลบไปไหนวะเนี่ย ตาย ก็ถือว่าโดยภาพรวมนะเล่นได้ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ปรับกราฟิกแบบนี้เล่นได้สบายเลยทุกคน ชิบหายแล้วกระสุนหมด ในส่วนของแรมนะครับ รุ่นนี้ถือว่าให้มาเยอะเลยนะ ให้แรมมาสูงถึง 12 กิกนะครับทุกคน ถ้าเราไปเทียบกับตัว realme 12 5G เนี่ย ตัวนั้นได้แค่ 8 กิกเท่านั้นเองนะ รุ่นนี้ได้มาถึง 12 กิกเลย สามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้นะครับ แรม expansion นั่นเองนะครับ สามารถขยายแรมได้สูงสุดอยู่ที่ 14 กิก โอ้โห เท่ากับว่าเราสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 26 กิกเลยนะต้องบอกว่าสามารถเปิดแอปพลิเคชันได้หลายแอปพร้อมกันสลับไปมาได้อย่างลื่นไหลแน่นอนครับ ส่วนรอมให้มาที่ 256 กิกเลย ถือว่าได้มาเยอะเลยนะ รอมเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น UFS 2.2 หรือว่า eMMC เวอร์ชัน5.1 นะครับ เดี๋ยวคลิปรีวิวเต็มเนี่ยขออนุญาตไปหาข้อมูลมาก่อนก็แล้วกันซึ่งถ้าหากว่าใครทราบเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ ซึ่งประสิทธิภาพในการอ่านนะครับอยู่ที่ 424.7 เมกต่อวินาทีนะครับส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ 497 เมกต่อวินาทีนะ มาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคน รุ่นนี้ได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง 45 วัตต์เลยนะ ต้องบอกว่าเร็วมากๆนะครับ ชาร์จแบตเพียงแค่ 30 นาทีเนี่ยคุณก็ได้แบตเตอรี่มาแล้วถึง 50% นะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 14 นะครับทุกคนแล้วก็มีการครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน5.0 ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา test กันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับ test พอให้ฟังเป็นน้ำจิ้มเนาะสักหนึ่งเพลง ด้านล่างเนี่ยมีลำโพงตัวที่1นะครับแล้วก็ด้านบนอีก1ตัวนะครับก็คือลำโพงคู่นั่นแหละ ต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป เดี๋ยวเรามาลองฟังกันครับ
สุดที่รักโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจรอ สุดที่รักโทรมาตั้งใจจะมางอ
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ realme 13 5G นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับราคานี้ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ผมชอบที่สุดสำหรับรุ่นนี้นะก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะครับ ที่เขาให้กันสั่น OIS มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้เป็นจอ LCD นะแต่ผมว่าสีสันของหน้าจอเนี่ยคือดีเลยนะแอบเสียดายนิดหน่อยตรงที่ค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยอาจจะให้มาน้อยไปนิดนะครับ690 นิดนะครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ